เมืองเล็กๆ ที่มีแต่ความเงียบเหงาแห่งนี้ ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งด้วยทางรถไฟเก่าแก่ที่ไม่มีรถไฟวิ่งผ่านมานานแล้ว ยูโตะ เด็กหนุ่มมัธยมปลายวัย สิบเจ็ด ปี ผู้รักการถ่ายภาพบรรยากาศยามค่ำคืน มักจะมาเดินเล่นแถวนี้เสมอ คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ อากาศหนาวจัดและชื้นจนสัมผัสได้ ยูโตะตั้งขาตั้งกล้องอยู่ข้างรางรถไฟที่เต็มไปด้วยวัชพืช เขาเหลือบไปเห็นป้ายไม้เก่าๆ ที่เขียนด้วยลายมือจางๆว่า
อย่าเดินบนราง เมื่อเสียงเทเคะมาเยือน จงหนีไปให้เร็วที่สุด
ยูโตะหัวเราะเยาะในใจ คิดว่าเป็นเพียงเรื่องตลกของคนในพื้นที่ เขากำลังกดชัตเตอร์เพื่อจับภาพแสงไฟถนนที่สาดส่องลงบนรางเหล็กที่เป็นสนิม ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงหวูดรถไฟ ไม่ใช่เสียงลมพัดผ่าน แต่เป็นเสียง ที่ดังมาจากปลายรางรถไฟด้านมืด มันไม่ใช่เสียงที่เกิดจากการเดิน แต่เหมือนการลากวัตถุหนักๆ ไปกับพื้นคอนกรีต เทเค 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 ยูโตะหยุดหายใจ เขาไม่ได้ยินเสียงนี้ด้วยหูเท่านั้น แต่สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางเบาที่พื้นดิน ความอยากรู้อยากเห็นเข้าครอบงำเขา เขายกกล้องขึ้นเพื่อซูมเข้าไปในความมืด สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันคือเงาดำรูปร่างประหลาดที่กำลังเคลื่อนที่ มันไม่มีขา เป็นเพียงท่อนบนของร่างกายมนุษย์ที่กำลังใช้แขนและข้อศอก ลากตัวไปตามรางเหล็ก ดวงตาของมันเป็นประกายวาวมับในความมืด และที่สำคัญ มันกำลังพุ่งตรงมาทางเขา เทเค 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 เสียงนั้นเร็วขึ้นอย่างน่าหายใจ สัญชาตญาณร้องบอกให้เขาหนี ยูโตะคว้ากล้องวิ่งไปตามถนนลูกรัง เขาหันกลับไปมองเพียงเสี้ยววินาที เงาครึ่งท่อนนั้นพุ่งออกจากรางรถไฟแล้ว การเคลื่อนที่ของมันเร็วเกินกว่าที่ร่างกายครึ่งท่อนจะทำได้ ราวกับแรงโน้มถ่วงไม่มีผลกับมันเลยแม้แต่น้อย นี่มันไม่ใช่คน นี่คือ ยูโตะวิ่งสุดชีวิต แต่เสียง เทเค เทเค ก็ยังคงดังตามหลังมาติดๆ ราวกับมันอยู่ห่างออกไปแค่ไม่กี่ก้าว เขารู้สึกได้ถึงลมเย็นเยียบที่พัดผ่านต้นคอ เขาหักเลี้ยวเข้าซอยแคบๆ ที่หวังว่าจะตัดออกไปที่ถนนใหญ่ได้ แต่เมื่อวิ่งไปถึงทางตัน
แกจะหนีไปไหนไม่รอดหรอก
เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหู ยูโตะแข็งค้างด้วยความหวาดกลัว เขาค่อยๆเหลียวหลังกลับไป เทเคเทเคหยุดอยู่เบื้องหลังเขา ร่างกายส่วนบนของหญิงสาวในชุดนักเรียนสีซีด ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความเคียดแค้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยเลือดและเศษดินที่เกิดจากการคลาน มือที่ดูบิดเบี้ยวของเธอกำลังถือเคียวขนาดใหญ่ไว้แน่น
ฉันต้องการเพื่อน เพื่อนที่จะเข้าใจความรู้สึกของการถูกแบ่งเป็นสอง
เสียงของเธอดังแผ่วเบา แต่ก็แทรกซึมเข้าสู่โสตประสาทอย่างน่าขนลุก ยูโตะทรุดลงกับพื้น เขาพยายามร้องขอความเมตตา แต่คำพูดใดๆก็ไม่อาจหลุดออกมาจากคอที่แห้งผาก เสียงโลหะตัดผ่านอากาศดังสนั่น สิ่งสุดท้ายที่ยูโตะรับรู้ได้คือความเจ็บปวดอันรุนแรง และเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นในความมืด ทะแคะทะแคะ และในคืนนั้น ณทางตันของซอยที่เงียบสงบ มีเสียงครืด ครืดเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้ง ซากุระ หญิงสาววัยเจ็ดสิบกว่าปี เจ้าของร้านขายของชำเล็กๆที่อยู่ปากซอยนั้น เธอรู้จักซอยตันนี้ดี มันเป็นที่ทิ้งขยะและมักมีคนแปลกหน้ามาเดินผ่าน คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเพราะเสียงหมาหอนอย่างโหยหวน เธอเดินมาที่หน้าต่างเพื่อมองดู แล้วเห็นเงาของเด็กหนุ่มคนหนึ่งวิ่งหนีตายเข้าไปในซอยนั้น จากนั้นก็มีเงาอีกเงาหนึ่งที่ตามมา เงาที่ตามมานั้นไม่ปกติซากุระเห็นมันชัดเจนใต้แสงไฟสลัวสลัวของเสาไฟฟ้า มันคือท่อนบนของมนุษย์ที่ลากตัวเองไปอย่างรวดเร็วกว่าจินตนาการ และถือสิ่งที่ดูเหมือนเคียวขนาดใหญ่ไว้ในมือที่กำแน่นซากุระเบิกตากว้าง ความทรงจำในวัยเด็กที่เคยถูกขู่ด้วยตำนานแทะเคแทะเคพุ่งขึ้นมาในสมอง เธอทรุดตัวลงซ่อนหลังผ้าม่าน ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ จากความเงียบสงัด
เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องสั้นๆ ที่ถูกตัดขาดอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยเสียงแควกของโลหะที่กระทบกับอะไรบางอย่าง จากนั้นก็ ความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวเข้าครอบงำ ซากุระรอจนกระทั่งแสงอาทิตย์เริ่มทอประกาย เธอรวบรวมความกล้าและเดินไปยังซอยตันนั้น ไม่มีร่างของยูโตะอยู่ที่นั่น ไม่มีเคียว ไม่มีแม้แต่รอยเลือดที่ชัดเจน มีเพียงรอยขูดขีดลึกๆที่พื้นคอนกรีต เป็นรอยยาวสองเส้นคู่ขนานกัน ราวกับเกิดจากการลากของที่หนักและคมมากมาย เธอแจ้งตำรวจ แต่พวกเขาก็สรุปว่า ยูโตะอาจจะหนีตามเพื่อนไป หรือไม่ก็เป็นเพียงอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เขาเดินสะดุด ซากุระไม่พูดอะไร เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นอยู่เหนือเหตุผลทั้งหมด ในวันต่อมา กล้องถ่ายภาพของยูโตะถูกพบวางทิ้งอยู่ข้างรางรถไฟ มีเพียงภาพสุดท้ายภาพเดียวที่ถูกถ่ายไว้ มันเป็นภาพที่เบลอและมืดสนิท แต่ถ้าซูมเข้าไปดีๆ จะเห็นเงาคล้ายท่อนบนของมนุษย์กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และมีเงาสะท้อนของดวงตาที่วาววับ ราวกับกำลังจ้องมองออกมาจากภาพถ่ายนั้น ทุกคืนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมื่อรถไฟเที่ยวสุดท้ายวิ่งผ่านไป และความเงียบเข้าปกคลุมเมือง ซากุระจะปิดร้านและปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา เธอจะเข้านอนคลุมโปงใต้ผ้าห่มผืนหนา แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เธอก็ยังคงได้ยินเสียงนั้น เสียงที่ดังมาจากทางรถไฟเก่า เสียงที่ค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ แท็กเค แท็กเค
เสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของวิญญาณผู้ที่ถูกตัดขาดจากโลกมนุษย์ และกำลังตามหาเพื่อนใหม่อยู่เสมอ การหลบหนีที่ไร้ความหวัง ยูโตะทรุดลงกับพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบในซอยตัน เขาไม่ได้รู้สึกถึงความหนาวอีกต่อไป มีเพียงความสยดสยองอันบริสุทธิ์ที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เทเกะ เทเกะ หยุดอยู่ห่างจากเขาเพียงแค่ช่วงแขน ร่างกายส่วนบนที่เน่าเปื่อยภายใต้ชุดนักเรียนเปียกชื้น ดูบิดเบี้ยวและน่าขยะแขยง กลิ่นเหม็นสาบของความตายและสนิมเหล็ก ตีเข้าจมูกของยูโตะอย่างแรง
ทำไม ทำไมเธอถึงตามฉันมา
ยูโตะพยายามเปล่งเสียงออกมา แต่มันออกมาเพียงแค่เสียงกระซิบแหบพร่า ดวงตาของวิญญาณสาวเบิกกว้างราวกับไม่เคยหลับไหล รอยยิ้มอันน่ากลัวปรากฏบนใบหน้าซีดเผือด เธอยกเคียวด้ามยาวขึ้นช้าๆ ปลายเคียวสะท้อนแสงไฟสลัวสลัวจนดูเหมือนฟันที่แหลมคม
เพราะแกได้ยินเสียงของฉันแล้วไง
เสียงของเธอเย็นยะเยือก และแฝงไว้ด้วยความเศร้าโศกเจ็บปวด
ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงเทเคเคเคจะถูกผูกมัดไว้กับเส้นทางนี้ เส้นทางที่ฉันเคยถูกทิ้งไว้
ยูโตะพยายามถอยหลัง แต่กำแพงปูนเย็นๆปะทะเข้าที่หลังของเขา เขาถูกปิดตายโดยสมบูรณ์
ฉันหนาว ฉันต้องคลานไปตลอดกาลไม่มีความสุข ไม่มีวันได้ยืน ไม่มีวันได้เดิน แกต้องอยู่กับฉัน เราจะได้คลานไปด้วยกัน ตลอดไป
เธอพูดต่อ และน้ำตาที่เป็นสีดำคล้ายน้ำมัน ก็ไหลลงมาจากดวงตา วินาทีนั้น ยูโตะตระหนักว่าการขอร้องไม่มีความหมาย วิญญาณตรงหน้าไม่ใช่ปีศาจที่ต้องการความกลัว แต่มันคือความแค้นที่ต้องการเพื่อนร่วมชะตากรรม การตัดสินใจครั้งสุดท้าย เขาเหลือบไปเห็นเศษไม้และอิฐที่กองอยู่ข้างๆ เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากสู้ ยูโตะรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มี พุ่งตัวไปหยิบท่อนไม้ที่เปียกชื้นขึ้นมา และเหวี่ยงมันเข้าใส่ใบหน้าของเทเคเทเคอย่างแรง แรงประทะทำให้วิญญาณสาวเซถอยหลังไปเล็กน้อย ทว่ามันไม่ได้ทำให้เธอเจ็บปวดแม้แต่น้อย แต่กลับกระตุ้นความโกรธแค้นของเธอให้เพิ่มขึ้น
แกกล้าทำร้ายฉัน
เสียงหวีดร้องของเธอแหลมสูง จนแก้วหูของยูโตะแทบระเบิด เทเคเทเค ใช้แขนที่แข็งแรงดุจเหล็กกล้าค้ำยันคืน และพุ่งตัวเข้าหาเหยื่อด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่ออีกครั้ง เคียวในมือของเธอตวัดลงมาอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เล็งไปที่กลางลำตัวของยูโตะ ยูโตะกลิ้งตัวหลบได้อย่างหวุดหวิด ปลายเคียวเฉือนผ่านอากาศไปกระทบกับกำแพงด้านหลัง ทำให้ปูนแตกเป็นร่องลึก เขาคลานไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง พยายามปีนข้ามกองขยะเพื่อหนีไปทางที่โล่ง แต่เทเคเทเคเร็วกว่านั้นมาก เทเค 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 เสียงคลานดังขึ้นพร้อมกับการเข้าประชิดตัว ยูโตะรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอ และแรงดึงมหาศาลที่ข้อเท้าของเขา เทเคเทเคคว้าข้อเท้าของเขาไว้ได้แล้ว มือที่เย็นเฉียบและแข็งกระด้างของเธอ บีบรัดแน่นราวกับคีมเหล็ก เขารู้สึกถึงกระดูกที่ถูกบดขยี้
มาอยู่กับฉัน มาคลานไปกับฉัน
เธอออกแรงดึงร่างของยูโตะกลับมาอย่างง่ายดาย ยูโตะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว เขามองเห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความมืดมิดของเทคเคเทคเคในระยะประชิด เขาพยายามถีบด้วยเท้าอีกข้าง แต่ก็ทำได้เพียงสัมผัสอากาศ ทันใดนั้น เสียงเคียวตวัดลงมาอย่างรวดเร็ว ร่างกายของยูโตะเกร็งกระตุกด้วยความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายที่เกินกว่าจะบรรยาย และจากนั้น ความเงียบก็กลืนกินทุกสิ่ง เมื่อซากุระมาพบในเช้ารุ่งขึ้น ตามเรื่องราวในบทส่งท้ายเดิม เธอพบเพียงกล้องของยูโตะและรอยขูดที่พื้น แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ ที่มุมมืดที่สุดของซอยตันนั้น มีเพียงท่อนบนของร่างยูโตะที่ถูกทิ้งไว้ เสื้อนักเรียนของเขาขาดวิ่น และดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความเครียดแค้น ไม่ต่างจากเทคเคเทคเคตนแรก และในคืนต่อมา ณรางรถไฟเก่า มีเสียง เทคเค ที่ไม่ได้มีแค่เสียงเดียวอีกต่อไป มันคือเสียง เทคเค เทคเค ที่ดังประสานกัน เป็นการเคลื่อนที่ของสองวิญญาณที่เริ่มออกตามล่าผู้โชคร้ายรายต่อไป เพื่อเพิ่มจำนวนของเพื่อนร่วมทาง
ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณจะเลือกทำยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Midnight Tales World กันหน่อยนะครับ
สำหรับท่านที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้คืนนี้เจอดีนะครับ